ครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม เอฟ ซี ที่รักทุกท่านครับ <laughs> นี่สิ่งที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับนี่คือความเตรียมพร้อมของผมนะครับ ที่ผมจะออกเดินทาง เนี่ยใส่รถเทรลเลอร์นะครับ มี เก้าอี้มี โต๊ะกินข้าวเตากงเตาแก๊สนะครับ นี่ เตรียมไว้หมดเลยเตรียมหมดเลยครับ แล้วก็ ถังน้ำแข็งนะครับถังน้ำแข็งขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้ นี่ที่นั่งครับที่นั่ง นี่ เต็มเลยครับสัมภาระเต็มเลยเต็มเลยหม้อแหกแตกกระโป เตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้องเตรียมพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางแล้วครับนี่ครับ นี่ที่นี่ก็คือตำมะละกอบักฮุงเอาไปตำด้วยนะครับผม เห็นไหมครับมะละกอมะละกอตำส้ม <laughs> นี่ถังน้ำมันอะไรนะครับน้ำ นะครับ นี่ น้ำอาบนะครับอันนี้น้ำอาบนะครับน้ำอาบน้ำอาบ ถังสองถังครับผม เอาไว้อาบนะครับผมนี่คือความพร้อมของผมเตรียมมาเรียบร้อยนะครับขึ้นรถเทรลเลอร์แล้ว พี่น้องเอ้ย นี่คือ ความชอบโดยส่วนตัวนะครับ ผมจะออกเดินทางนะครับงานนี้น่าจะหลายวัน นะครับ สิบวันอย่างต่ำครับสิบวันอย่างต่ำนี่คือความพร้อมนะครับผมนี่ เตากงเตาแก๊สอะไรจำไปเรียบร้อยนะครับหม้อแหกแต่กระโปงหม้อนึ่งข้าวอะไรมีหมดนะครับเต็นท์นอนก็ได้ครับนอนในรถครับ นี่คือผม จะออกพรุ่งนี้ครับออกพรุ่งนี้ แต่บังเอิญรถมาเสียก่อนนะครับสายขาดก็พอดี นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการ ถ้าออกไปขาดอยู่กลางทางโอ้แย่เลยนะครับ นี่ผมออกไปทดสอบกันเลย รู้เลย ถือว่าโชคดีมากนะครับพรุ่งนี้ก็ซ่อมแล้วก็จะออกเดินทางนะครับผม โอเคนะครับติดตามนะครับว่าผมจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
เราเดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ ออกตีสี่ครับออกตีสี่ ตอนนี้เราจะถึงร้อยเอ็ดแล้วครับเราจะแวะที่ปตทก่อนตอนนี้เราเดินทางมา ที่จะไปอุดรนะครับแต่เราเปลี่ยนแผน กลุ่มมอเตอร์ไซค์จะไปอุดรนะครับแต่เราจะไปรอที่จังหวัดเลย นี่ตอนนี้เราจะไปถึงปตทเราจะ หยุดพักรถก่อนนะครับ ขี่ไปพักไปเรื่อยๆครับเราจะไม่รีบเร่งครับเพราะว่ารถเราใช้ความเร็วไม่ได้ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงปตทแล้วเราจะพักรถ โอเคนะครับได้เจอกันที่ปตทครับผม
ครับตอนนี้เรามาถึงปตทร้อยเอ็ดนะครับ เสลภูมิเสลภูมิครับเออเรามาถึงแล้ว ไปเรื่อยๆครับเร็วไม่ได้เร็วไม่ได้ เพราะรถเรารถเล็กนะครับ วิ่งตามมอเตอร์ไซค์ไม่ไหวแล้ว เออมาพร้อมรถพ่วงเรานะครับผม โอเคนะครับ เออ เจอกันครับต้องพักนะครับเพราะว่าเรามี หมามาด้วยครับผม ตอนนี้ได้ว่า กินอาหารก่อนครับตอนเช้าใช้อาหารเม็ดครับ ช่วงเช้า เออเรามาถึงแล้วนะครับถึงปตทร้อย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเสลภูมิครับอำเภอเสลภูมิ เออ ถึงแล้ว อ่าไปกินข้าวไปกินข้าวไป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 ยี่ไร ยี่ไร เขากลัวผมหนี นะครับนี่ ไป เขาจะไปขี้ไปเยี่ยวเขานะครับเวลากินข้าวเสร็จนะครับอ๋อ โอเคนะครับ นี่ถึงร้อยเอ็ดถึงอำเภอเสลภูมิครับผมตอนนี้
มหาสารคามเราจะเดินทางไปที่สารคามนะครับ
มหาสารคาม
ไปที่สารคามนี่ โอเคนะครับเจอกันที่จังหวัดเลยขอนแก่นจังหวัดเลย ตอนนี้เราได้มาถึง สารคามแล้วนะครับ เข้าตัวเมืองนะครับเรามาถนนรอบเมือง เลี้ยวซ้ายบ้านไผ่เลี้ยวขวาเข้าตัว จังหวัดสารคามนะครับนี่ครับ แม่ ผ่านมาแล้วถึงสารคามแล้วครับตอนนี้ ถนนโล่งสบายนะครับอากาศรู้สึกว่าเย็นเลยครับ ขอนแก่นเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้าย แยก ออกเลนซ้ายนะครับ สัมผัสได้เลยว่าอากาศตอนนี้เย็นนะครับผม ดีโดยไม่ต้องเปิดแอร์ไม่ต้องเปิดแอร์ เย็นสบายเลย โอเคนะครับรายงานเป็นช่วงๆนะครับให้ท่านได้ดู ครับ สักครู่ก็คงจะเข้าขอนแก่นครับเข้าขอนแก่นแล้วก็จะเข้า จังหวัดเลยพุนแนว เนาะ เนี่ยบลบือนะครับอีกยี่สิบเจ็ดกิโล ครับตอนนี้เราจอดพักรถอยู่ที่ทางออก ชุมแพนะครับออกจากขอนแก่นมาได้ประมาณสักสิบกว่ากิโลนะครับที่ ปั๊มบางจากนะครับผม นี่โน่นรถเราจอดอยู่ที่โน่นนะครับผม
นะ พักรถพักคนพักหมาครับผม ถึงทางออกชุมแพแล้ว อีกไม่ไกลครับ ร้อยกว่ากิโลก็ถึงจังหวัดเลยแล้ว ครับน่าจะถึงก่อนค่ำก่อนมืดนะครับผม นี่เรามาจอดพักรถนะครับ บางจากไม่ใช่ธรรมดาครับ แบบพัฒนาทั้งร้านอาหารทั้งอะไรนะครับ ทำมันเมืองนอกเลย ห้องน้ำนี่เข้าไปนี่ แบบสะอาดสะอ้านนะครับ ผมเขาพัฒนาแล้วนะครับ แวะได้นะครับ นี่บางจากไม่ใช่เอาแต่ปตทนะครับ นี่คุณเดว่านะครับ ก็พักผ่อนนะครับ พักผ่อน นี่ โอเคนะครับ รายงานเป็นช่วงๆให้ ท่านได้รู้จักว่าผมไปถึงไหน
ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขับไป กินไป
พระธุดงค์
หิวครับหิว ไม่ต้องเสียเวลาจอดกินข้างทาง แค่เรามองร้านส้มตำปิ้งไก่แล้วก็ กินไปเรื่อยๆของเรามี เที่ยงพอดีครับจะเข้าชุมแพแล้วครับ มันก็เที่ยงก่อน ชุมแพก็เลี้ยวขวาเข้าจังหวัดเลย มา อ่า เขาเตรียมอาหารมาตั้งแต่ ตอนเช้านะครับนึ่งข้าวมา เนื้อแดดเดียวครับเนื้อแดดเดียว แดดเดียวหรือสองแดดนี่แหละประมาณนี้แหละ อ่ะ
เดียว
กินข้าวด้วยกันครับ ของเจ้าไดว่านะครับนอนอยู่ข้างหลัง
นอน
นอนนะ
หรือว่านอน
หมากินสองคาบคนสามคาบ ยุ่งยากตอนเย็นยังจะมีเหล้ามีเบียร์อีกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโอเคนะครับขออนุญาตกินข้าวก่อนมากครับจบแล้ว อีกคำหนึ่งก่อน ของโปรดเลยเนื้อแดดเดียวครับเนื้อวัวนะครับ มา จ้ำเจียวใส่หน่อย มีเจียวไหม นี่เจียวเจียวเจียวมีเจียวด้วยครับผม ข้าวเหนียวนึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ตอนสองทุ่ม
มา โอเคนะครับขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ เดินทางกำลังจะเข้าชุมแพครับตอนนี้เห็นเขาตอนนี้เรามาถึง จังหวัดชุมแพนะครับอำเภอชุมแพ นี่ป้ายนะครับไปหนองบัวลำพูไป
เลย
จังหวัดเลยนะครับตรงไป
เลยตรงไป เพชรบูรณ์เลยตรง
ครับ
อำเภอชุมแพ
เราไปบ้านเราเนี่ยคือเลี้ยวตรงนี้เลย เลี้ยวขวา
อ๋อหนองบัวลำพูใช่ไหม
บัวลำพู
อันนี้เราอยู่ที่อำเภอ
ชุมแพ
ชุมแพจังหวัดขอนแก่น นี่ของแท้แน่นอน
ครับสถานีตำรวจชุมแพนะครับผม
อื
เอ่อนี่เห็นไหมครับ
ม
แล้วก็ตรงไปนะครับจะเป็นทางไปเลี้ยวเข้าจังหวัดเลยนะครับจริงๆแล้วถ้าไปบ้านผมนะครับคือเลี้ยวขวาตรงนี้
หนองบัวลำพู
ไปที่หนองบัวลำพูนะครับผมแต่เราไม่เลี้ยวนะครับเราจะเข้าจังหวัดเลย ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ที่อำเภอชุมแพนะครับตอนนี้ เรากินข้าวเที่ยงเสร็จพอดีนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาเส้นทางที่จะไปจังหวัดเลยแล้วนะครับเลี้ยวชุมแพเลยชุมแพมานิดหนึ่งนะครับผม
ยี่สิบสามกิโล
ร้อยสิบสามกิโลนะครับมาถึงชุมแพแล้วก็อดจะคิดถึงเพื่อนไม่ได้นะครับ เตี้ยนะเสียเตี้ยนะครับเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยกันแต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วนะครับ เส้นทางที่เราจะไปเนี่ยก็คือเป็นสุสานเขาเป็นที่ฝังศพเขา นะผมเคยมาแล้วก็ไปส่งเขาถึงสุสานเลยครับ นี่ก็เราเราเดินทางเข้าไปที่จังหวัดเลย อยากกินข้าวแล้วนะครับ เออ ไปจังหวัดเลยนะครับนี่ เที่ยงกว่าๆนะครับเราก็มาถึงนี่แล้วถึงชุมแพแล้ว เหลืออยู่ร้อยกว่ากิโลขี่แบบชิวๆเลยนะครับนี่เราก็จะ แวะดูว่าตรงไหนมัน สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม น่าจะผ่านผานกเขาหรือว่า เอ่อภูกระดึงนะครับผม จอดถ่ายรูปถ้าที่นั่นนะครับผม นี่คือทางออกนะครับทางออกนี่คุณกุศรินนะครับตอนนี้เนี่ยสบายใจแล้ว ข้าวก็กินเรียบร้อยแล้วนะครับผม คือทางออกนะครับสบายสบาย ถ้าเข้าเขตจังหวัดเลยก็มีภูเขาครับมองไปข้างหน้าในภูเขา เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนี่คือเส้นทาง
ด้านหน้านี่เป็นภูเขานะครับ ภูผาม่านนะครับภูผาม่านนี่สวยมากเลยนะครับตอนนี้นี่ ถ่ายตรงเส้นทางนี่แหละครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ พอเห็นสวยๆก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับนี่ หน้าผานะครับเป็นหน้าผา เข้าเขตจังหวัดเลยนะครับผม หลังจากนี้ไปก็อยู่ประมาณสิบกว่ากิโลก็จะเป็น ภูกระดึงนะครับภูกระดึง นี่คือเส้นทางนะครับบรรยากาศเส้นทางถ่ายให้ท่านได้ดู ก็เคี้ยวนะครับเข้ามาเขตนี้ก็ประมาณว่าถนน ก็จะเป็นนะครับ บรรยากาศข้างทางก็จะมีภูเขานะครับเห็นไหมครับ เออทั้งถ่ายทั้งขับนะครับผม เขียวนิดเดิงนะครับสวยงาม บรรยากาศด้านข้างก็ ป่าป่าสักนะครับป่าสัก ด้านซ้ายมือเนี่ยก็เป็นภูเขานะครับผม นี่ คือบรรยากาศเข้าเขตจังหวัดเลยนะครับอากาศเย็นสบายนะครับผมไม่ได้เปิดแอร์เลยนะครับนี่ นี่ป่าสักทั้งนั้นเลยครับนี่ ป่าไม้สักนะครับ ภูเขาครับภูเขา โอเคนะครับ ถ่ายบรรยากาศตามเส้นทางให้ท่านได้ดูกันนะครับ ครับตอนนี้เรามาถึง ภูกระดึง <laughs> มาถึงแล้วนะครับ เดินทางโดยปลอดภัยครับตอนนี้เรามาแล้วมาถึงแล้ว ด้วยเจ้าโตโยต้าบิสซาดนี่ พามาเที่ยวนะครับชีวิตหลังเกษียณครูใหญ่ยาวนะครับ นี่ มานะครับ ลากพ่วงมาด้วย มันสุดยอดมากเลย นี่พี่น้องเอ้ย ไม่มีงอแงครับไม่มีงอแง พร้อมเจ้า หมาเพื่อนรักผมนะครับ ได้ว่า เนี่ยเรามาถึงแล้วเขตอุทยานภูกระดึง จังหวัดเลยพุ่นแนวนี่ เออเห็นไหมครับมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เราจะพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนครับ เพราะว่าไม่รีบร้อนแล้วครับมาถึงเขต จังหวัดเลยแล้วครับมาถึงเขตเมืองเลยแล้ว
พุทราสามรสอร่อยอร่อย
นี่แซ่บหอมหวานอย่างอีก นี่นะครับ เขตอุทยานนะครับเราจะพักผ่อนอยู่ที่ก่อน นี่ให้หมาพักด้วยนะครับ คนก็ร้อนนะครับ นี่รถเรา นะครับนี่ ทั้ง นะครับพ่วงมานะครับสุดยอดเลยนะครับไม่มีงอแงไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่ นี่คือความใฝ่ฝันของผมอยากจะทำแบบนี้นะครับอยากจะมีรถพ่วงนะครับ เนี่ยขี่เที่ยว ตั้งแคมป์นอนไปเรื่อยๆนะครับ นี่มีทุกอย่างเลยครับ ผมสามารถดำรงชีพได้ตลอดเลย
No.
นี่ รถคู่ใจผมนะครับเจ้าโตโยต้าบิซาด รถ ยูทูบ ผมนะครับ นี่พี่น้อง นี่พร้อมกับป้ายนาซีนะครับป้ายนาซี เรามาถึงอุทยานภูกระดึง นะครับ เออ อ่ามานั่งนี่มา นี่ครับนี่ อุทยานภูกระดึงนะครับอีกสักหน่อยเราก็จะผ่านไป แถวนี้นะครับเราจะเข้าไปหรือว่าจะไปหาแหล่งท่องเที่ยวแถวนี้บริเวณนี้นะครับเราจะพัก รอเพื่อนอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ เข้าอุดรครับวันนี้ ไปดูหนองบก อะไร ดอกบัวแดงนะครับ หนองบัวแดง อ่าดอกบัวนะดอกบัวแดงนะครับผม ครับโอเคนะครับนี่เรามาถึงแล้วอุทยานภูกระดึง ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยขึ้นไปแล้วนะครับสองครั้งครับ
สองครั้ง
สองครั้งนะครับเราขึ้นไป เที่ยวนี้เราก็มา
แต่ก่อนเป็นหนุ่มๆสาว
ย้อนรอยย้อนรอยนะครับผม ครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งไปฝากครับผมสวัสดีครับที่ภูกระดึง ครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงที่ภูกระดึงแล้วนะครับผม ทางขึ้นครับตรงนี้ทางขึ้นคืนนี้เราจะนอนที่นี่ครับแต่ไม่ได้ขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นครับ
ครับครับครับ เพราะปกตินั้นถ้าหากว่าเต็นท์อุทยานมันหมดมันก็คงจะมีเต็นท์ของร้านค้าเต็นท์เจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีอยู่แล้วมาได้เลย
กางเต็นท์นอนที่นี่นะครับบริเวณ นี่คือด่านเข้านะครับ นี่ ด่านเข้าออกนะครับตอนนี้นี่
เครื่องนอนเครื่องนอนมีมีครับมีแผ่นรองนอนม่
นี เป็นลานจอด
ีแผ่นนอน
ๆลง
รถครับ
มีผ้าห่ม
ทะเบียน
ลานจอดรถนะครับ
อะไรประมาณนั้นจะไปเช่าข้างบน
จอดรถค้างคืน
นี่ เราก็จะเข้าไปไปดูเดินดูนะครับว่าสถานที่ที่เราจะกางเต็นท์นอนคืนนี้นะครับอยู่ที่ไหนนะครับ ก็มีคนขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับนี่รถ
ส่วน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  อ่าส่วนข้างล่างนะส่วนข้างล่างมีเฉพาะจองเฉพาะตัวเต็นท์แล้ว
อ่ารอขึ้นตอนเช้านะครับ
ส่วนถุงนอนส่วนแผ่นรองนอนจะต้องไปเช่าข้างบน
นี่ เต็มเลย กลางคืนนะครับ นี่ครับนี่ ทางขึ้นนะครับทางขึ้น
ลงทะเบียนจอดรถค้างคืนที่นี่
ครับ นี่ กลางคืนนะครับรอรอขึ้นตอนเช้านะครับผม
มีครับมีเห็นเนี่ยก็มีอยู่แล้วล่ะ
ครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปหาสถานที่ที่เราจะไปกางเต็นท์ก่อนนะครับผม
นี่
ครับโอเคนะครับ
เดี๋ยวว่าไปดูป่าไป ไปช่วยป่าไปเดี๋ยวว่าไป นู่นไป
Come on.
เดี๋ยวว่าไปเดี๋ยวไปช่วยไป ช่วยกางเต็นท์ไปไม่ได้นอนนะคืนนี้
ถ่ายทางนี้ด้วย เปลี่ยนมุมหลายๆมุม เดี๋ยวถ่ายนาน
ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ ภูกระดึง บรรยากาศร่มรื่น ช่วยป่าปะ ลาไปดู
ถ่ายทีละสองนาที มันจบปิดคลิปปิดฉาก